เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
พี่แผน นี่พี่ทำสมาธิเพื่ออันใด
พี่จะไปหาแม่กินนารี
พี่แผนพี่คิดถึงนางอันเนอะ
ใช่ นางใช้กระแสจิตสื่อมาหาพี่
พี่แผน
หงพลาย เจ้าเลิกใช้อารมณ์เสียที พี่จะไปช่วยนางให้พ้นทุกข์ที่ชาติก่อนพี่กับนางได้ทำเวรทำกรรมต่อกันมา ชาตินี้ นางจึงเรียกพี่ไปชดใช้
พ้นทุกข์ได้อย่างไร หรือว่าพี่จะเกิดเป็นสามีนางงั้นนะ
หาใช่ไหม
อันใดกุมารทอง
น้าหงพ่อจะส่งนางไปผุดไปเกิดเสียทีจ้ะ
จริงหรือ
น้าหงหากน้าหงไม่หึงจนไร้สติ น้าหงจะเห็นการข้างหน้าเหมือนหนูกับพ่อจ้ะ
หนิงกุมารทองอย่ามากล่าวหานายฝ่ายเดียวนะ พ่อเจ้าไม่เคยทำให้นาไว้ใจได้แม้สักวัน
แม่กินนารี แม่กินนารี
พี่แก้ว
ท่านลุงมาหาแม่กับข้าหรือ
ถูกต้อง
ขอถาม พี่แก้วมาหาข้าด้วยอันใด
พี่เป็นห่วงและสงสารพวกเจ้าอย่างนัก
นี่ใช่ความรักหรือไม่
มันเป็นปฐมเหตุแห่งความรัก เพราะพี่เป็นห่วงและก็สงสารเจ้ามันจึงก่อให้เกิดความรัก พี่จึงอยากจะช่วยให้พวกเจ้าพ้นจากทุกขเวทนา
ช่วยเยี่ยงไร
พี่จะส่งให้พวกเจ้าสองแม่ลูกได้ไปผุดไปเกิด
จริงหรือ
มา นั่งลงพี่จะทำพิธี
พี่แก้ว
แม่กินนารี เจ้ายังมีห่วงอันใดอีกหรือ
จำคำข้าไว้ สมบัติอยู่ในสระบัว
สระบัวหรือ
ไปตามหาสระบัว แล้วให้คนลงไปงม สมบัติของข้าและของพวกชาวบ้าน ถูกฝังลงใต้สระบัว
ขอบใจนักแม่กินนารี เอาล่ะพี่จะทำพิธีต่อ พวกเจ้าทำจิตให้ว่างและท่องนะโมไว้ตลอดนะ พวกเจ้าสองแม่ลูกพ้นเคราะห์กรรมแล้ว พี่ไปก่อนนะ
เอ้ยระวัง ระวังระวัง
เอา พักกันก่อนเร็ว พวกเจ้าทุกคนรีบออกไปหา ต้นนมนางเร็ว นายทิน ใช่ต้นนมนางแน่หรือ
ที่หัวศพบอกว่า สมบัติอยู่ใต้ต้นนมนาง
งั้นรีบออกไปหาต้นนมนางเร็ว เอา แล้วพวกเจ้าเล่า ข้าจากรอท่านเจ้าเมืองก่อน
ท่านอาไปหาพ่อแผนกันเถอะ
ที่ใดหรือ
ที่สระบัวตรงโน้นจ้ะ
ไป
น่าจะเป็นที่นี่
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มากันแล้วหรือ
ไอ้แก้ว ยายเองถึงมาอยู่ที่นี่เล่า นายมาทินบอกว่าสมบัติซ่อนอยู่ใต้นมนางมิใช่หรือ
หาใช่ไหมท่านพ่อ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
อ้าวมาแล้วหรือผลวีระ
ขอรับ
พลวิระเจ้ามาได้ยังไง
แม่หงพายไปบอกท่านขุนคองจันทร์ขุนทองจันทร์เลยสั่งกับผมมาหาท่านเจ้าเมืองขอรับ
มาเท่านี้ไม่พอหรือ
น่าจะพอนะ สำหรับสมบัติที่อยู่ใต้สระบัวนี่
ท่านเจ้าเมือง ในหัวศพบอกว่า สมบัติอยู่ใต้ต้นโนนางขอรับ
ท่านมาทิน กวีชาวสยามมักเปรียบเทียบว่า นมนางก็คือนมของสตรีเพศ นั่นก็คือดอกบัวไง
พี่แผนรู้ได้ยังไงจ๊ะ
แม่กินนารีบอกพี่เอง นางบอกว่าสมบัติของนางและชาวบ้าน อยู่ที่ใต้สระบัวนี่ นางไม่โกหกพี่หรอกนะ นางเป็นผีมานับพันปีมีแต่บากแก่กล้าเท่ากับคนมีวิชาอาคม
ดี งั้นรีบให้ทหารลงไปงมขึ้นมาเถอะ จะได้แบ่งสมบัติแล้วแยกย้ายกันไป
ท่านพ่อ ก่อนอื่นเลย ข้าขอให้ท่านไปเสีย มิเช่นนั้นข้าจะจับท่านที่ท่านฆ่ากำนันทิ้ง
เอ็งว่าอันใดไอ้แก้ว เอ็งจะไม่ยอมแบ่งสมบัติให้แก่ผู้ใดเลยหรือ
สมบัตินี้เป็นของแผ่นดินเท่านั้นข้าหามอบให้กับกลุ่มโจรอย่างท่านไม่
แล้วพวกข้าเราท่านเจ้าเมือง
นางอัญชัน เจ้าน่ะเป็นชู้กับหมื่นหาญ ยังมีหน้ามาขอแบ่งสมบัติอย่างนั้นหรือฮะนางผู้หญิงหน้าไม่อาย
นี่เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะแม่อัญชัน
หาใช่เรื่องจริงไหม นางผีตนนี้โกหก
ข้าเป็นผี รู้และเห็นเรื่องที่เจ้าและมันทำด้วยกัน ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจเจ้านะ
ท่านเจ้าเมือง เรื่องสมบัติเนี่ยข้าสาบานได้ ว่าข้าหาอยากได้ไหม แต่นำเมียข้าเนี่ยทำให้เสียเรื่อง ไม่อาชัน เจ้าไปจากข้าตั้งแต่บาทเดี๋ยวนี้ ข้าเนี่ย หาอยากได้ เอ็งมาเป็นแม่สีเรือนอีกแล้วไหมฮะ
เออข้าก็หาอยากอยู่กับเจ้าไม่ไอ้แก่และน้ำยา
ไรน้ำยา ฮะ ไร
งั้นเจ้าไปอยู่กับข้าเถอะแม่อัญชัน
ท่านพ่อ เราจากกันครั้งนี้ ขอให้อย่าได้พบกันอีกเลย
เอ็งคิดจะสังหารข้าหรือไอ้แก้ว หากข้ากับเอ็งได้เจอกันอีกครั้ง
ข้าหาคิดเช่นนั้นไม่ ข้าได้รับปากกับแม่บัวคลี่ว่าจะไม่ล้างหรือสังหารท่าน ข้าจะทำเช่นนี้ไปจนตาย แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งท่านได้รับผลกรรมที่ท่านกระทำ ท่านจะมาโทษข้าไม่ได้หรอกนะ
คุณตาขอให้เห็นแก่หลานคนนี้เลิกคิดร้ายต่อพ่อของหลานเถอะ
ข้าไปละ สิ่งที่เจ้าพ่อลูกขอ ข้าไม่แน่ใจว่าจะให้ได้หรือไม่ ไปแม่อัญชัน
แม่ช้าง แม่ช้าง แม่ช้าง
พ่อจ๋า
กุมารทอง เจ้าจำเรื่องบัวที่เราได้หรือไม่
จำได้จ้ะ ท่านตาผู้นี้น่าจะเป็นบัวที่อยู่ใต้โคลนตม ไม่ว่าจะกล่าวสอนเท่าใดก็หาเข้าใจไม่ ยังคงเป็นคนที่ยังจมปักอยู่กับกิเลสตัณหาอยู่ตลอดชีวิตจ้ะ
พันสอน เจ้าคอยดูแลทหารเอาสมบัติขึ้นมาแล้วนำกลับไปที่จวนข้าจะรีบนำส่งเมืองหลวงโดยเร็วที่สุด ของพลายกุมารทอง
จ๋า
พวกเจ้าดูแลความปลอดภัยของลูกน้องพี่ด้วยนะ พี่จะกลับไปช่วยท่านขุนทองจันทร์ดูแลจวน พันสอนจัดการได้
ขอรับ ไอ้โหมหมู่เข้มคนขำ พวกเจ้าลงไปหาสมบัติ
ขอรับ
ขอรับ
พวกเจ้าสามคนลงขอรับ
ไปเจ้าโหม เร็ว